สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้พ้อกันตอนบ่ายๆเนาะค่ะ เบิ่งสภาพอัน อันจะเหนื่อยๆแน่เนาะช่วงนี้เพราะว่าแล่นนั่นแล่นนี่หลายแล้วก็อ่าเฮ็ดเวียกข้างนอกนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อันก็ไปธุระข้างนอกมาแล้วก็อันก็ฟ้าวกลับมาบ้านเนาะค่ะเพราะว่า อันจะต้มน้ำไว้น้ำมะตูมไปวัดเนาะแท้จริงอันก็เอาขึ้นต้มเรียบร้อยเนี่ย เนี่ยมะตูมมามะตูมแห้งแบบนี้เนาะ อันเอาต้มละอันเอาลงต้มละถุงหนึงเนาะ แล้วก็อัน ซื้อน้ำตาลทรายมาห้าโล เนาะค่ะพี่น้อง จะทำมาเขาเอิ้นน้ำอิหยังน้ำปานะบอกเขาเอิ้น ต้มไปวันมามาเมืองกันเป็นยังไงนะ เดือดเริ่ม เริ่มเริ่มพดเริ่มเดือดน้อยๆนะคะ เริ่มหอมนิดนึงแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เดือดสักพักก่อนจังค่อย จะตักบักตูมออกแล้วก็ใส่จะค่อยใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือ สักนิดนึงนะคะ ไปค่ะพี่น้อง น้ำมะตูมเฮาได้แล้วค่ะแต่ก็บ่ทันได้ดอกแต่ว่า อันจะต้องเอาอันนี้มันออกก่อนเนาะ เนี่ย เอาโอ้โคตรแห้งล่ะ เดี๋ยวอันจะปิดแก๊สก่อนนับแล้วแล้วก็เอา พวกอัน พวกในพวกอีหยังชิ้นมันออกก่อนเนาะค่ะแล้วจะค่อยเราจะเปิดตั้งแก๊สใหม่แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อืม หอมดีค่ะพี่น้องหอมค่ะหอมแน่ หอม หอมน้ำมะตูม นะคะพี่น้อง สีก็เริ่มได้แล้วเนาะ ไป เดี๋ยวจะทำการ ตัก ตักอันนั้นออก ก็อาจจะห่อนแน่เนาะค่ะ ตักมาใส่หม้อนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง อันจะตองเอาพวกในพวกหยังมันออกไปนี่เนาะพวกเม็ดมะตูม พวกชิ้นมะตูมเนาะเอาเราจะเอาแต่น้ำเนาะค่ะพี่น้อง แท้จริงผู้ใดมีอ่าผ่ากล่องสีขาวเนาะ จะค่อยมันง่าย ตอนนี้อันใส่แบบตะแกรง มันก็จะได้แต่เม็ดออกเนาะ เม็ดกับเนื้อมันเนาะค่ะพี่น้อง หอมแห้งค่ะพี่น้องหอมน้ำมะตูม ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเนี่ยมากมากอันนี้กินน้ำมะตูมได้กินละได้กินแล้วก็ได้กินเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็ส่วนน้อยที่สิได้กินเนาะจะไปเป็นเด็กน้อย เวลาไปงานวัดงานอย่างแบบนี้เนาะ แต่ก็อยากกินอยากกินแต่ก็บ่ค่อยได้กินเนาะค่ะพี่น้อง สมัยแต่ก่อนน่ะมันบ่มีอ่าบ่ค่อย ก็สิมีต้นบักตูมอยู่วัดแบบนี้เนาะคันเฮา คันงานคันบ่มีงานวัดเฮาก็บ่ได้กินเนาะสมัยตอนเฮาเป็นเด็กน้อย ก็สร้างเป็นเด็กน้อยก็บ่มีน้ำโค้กน้ำหยังกินเนาะค่ะโค้กเป๊ปซี่ เขาส่วนมากเขาก็สิต้มน้ำบักตูมเนาะเวลามีงานมีการแบบนี้ น้ำมะตูมน้ำมะตูม อันเอาอันนี้ตองออก เอาออกให้หมดเนาะแล้วจังค่อยเฮาจะ จังค่อยจะใส่น้ำตาลหนักบ่นี่หนักอยู่ ยังบ่ทันได้ ตักอีกก่อนจ้ะ อันใส่ทัพพีตักออกไปเทื่อนึงอะล่ะค่ะพวกเม็ดพวกหยังมัน ถ้าเฮาจะบ่ตองบ่ตองออกมันก็น่าเกลียดเนาะ ก็เลยว่าตองออกดีกว่า หอมดีค่ะค่ะพี่น้อง เด้อ หอมแห้งค่ะหอมแห้งหอมบักตูม นี่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ยแนมเห็นบ่เนี่ย แต่ว่า โอ้ยหอม หอม หอมแห้ง เดี๋ยวก่อนเด้อ อันว่าอันจะเอาลงมา อันนั้นให้หมดเลยแล้วก็อันจะใส่หม้อเก่าเพราะว่าหม้อนี้มันใหญ่เนาะ ต้องใส่หม้อใหญ่หม้อหม้อน้อยๆแห้งก่อน คันเฮาสิยกไปจังซี่ก็บ่ถนัดเนาะค่ะ เอาอีกก่อนยกบ่ทันได้ อย่ามันขวาง หอมดีค่ะค่ะพี่น้อง อืม โอ้ยหอม หอม <laughs> ตายตาย เดี๋ยวเฮ็ดหยังก็ดีค่ะแต่หอมหอมหอมอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวลงเทใส่นี่ เลยเนาะ เกือบเต็มหม้อหน่อยค่ะพี่น้อง แต่อันจะเอากลับมาใส่หม้อใหญ่แล้วก็เปิด เปิดเตาแก๊สต้มน้ำตาลเนาะเพราะว่า หม้อน้อยเขาใส่น้ำตาลตายพอดีหล่นออกหมด กากมันออกให้หมดก่อน อ๋อค่ะพี่น้องอันเอากากเอาเนื้อมันออกแล้วอันก็สิตัก ใส่หม้อเก่าแล้วก็เปิดไฟ ให้น้ำมันเดือดคือเก่าแล้วจะใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดนึงให้มันมีรสชาติ หอมดีค่ะค่ะพี่น้อง หอมหอมหอม โอ้ฮอนฮอนฮอน โอเค ฟองออกก่อน ฟองออกก่อนค่ะพี่น้อง โอเคหลังจากนั้นเราก็จะเปิดแก๊สต้มให้มันเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาล เดี๋ยวนั้นเอาฟองออกก่อนเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาฟองมันออกก่อนเนื้อมันออกเมื่อไหร่ก็เม็ดมัน ต่อไปเป็นการใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปกันเนี่ย มันก่อนจะได้ใส่น้ำตาลกิโลกิโลเนาะเพราะว่าน้ำมันหลาย ใส่เกลือลงไปนิดนึงให้มันมีรสชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าใส่หลายเด้อค่ะเดี๋ยวมันจะเข้ม เพราะว่ามันเป็นอ่า คล้ายๆกับว่า ใส่ให้มันมีรสชาติซื่อๆเนาะค่ะ เดี๋ยวอันรอน้ำตาลละลายก่อนนะก็ต้องใส่น้ำตาลอีก เพราะว่าน้ำมันหลายเนาะใส่น้ำตาลน้อยมันก็จะ บ่ค่อยแซ่บเนาะ เดี๋ยวถ่าน้ำตาลละลายก่อนค่ะพี่น้อง แต่จริงค่ะค่ะมีใบเตยเนาะ ใส่ใบเตยน้ำมันจะได้หอมกินหอมทั้งกินใบเตยทั้งกินนะอ่ามะตูมเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันกะกะสิขออนุญาตจะจบวิดีโอแค่นี้แหล้วเพราะว่าเฮ็ดไปโดนวิดีโอก็อาจจะโดนอันสิขออนุญาตเคี่ยวให้มันเสร็จแล้วก็ อันก็จะเอาไปส่งไปไว้อยู่วัดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดอ่าต้มน้ำมะตูมให้แล้วเนาะค่ะจังใดก็ต้องขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ส่อง YouTube น้อยๆของอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับอ่าพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมเหงื่อแตกค่ะพี่น้องเหงื่อแตกพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะรักษาสุขภาพค่ะ